ที่นี้ก็จะทำงานโดยอัตโนมัติเดี๋ยวดูว่ามันมีห้องไหนบ้างและวิธีการใช้งานมันใช้อย่างไรนะครับ อันนี้ก็คือระบบป้องกันอัคคีภัยของโรงพยาบาลนะครับ อันที่เท่าไหร่ครับ อันที่สองแล้วนะ ก็คือมีไฟส่องสว่างนะครับ หรือไฟฉุกเฉิน อีกอันหนึ่งก็คือนะครับป้ายบอกทางนะครับระบบอัคคีภัยเคยเห็นไหมครับ เขียนว่าอะไรครับตรงโน้น
ทางหนี
ทาง
ไฟ
ไม่เคยอ่านเลยนะครับว่าเขาเขียนไว้ยังไงฮะนะฮะ
ทางหนีไฟ
แล้วท่านจะรู้สึก
<laughs>
เพราะว่าเวลาไฟไหม้แล้วมันจะทำให้เกิด ควันใช่อีกอันหนึ่ง เดี๋ยวเลยเมื่อกี้ไฟไหม้มีพยานอันตรายจากไฟไหม้มี4อย่าง เอาไฟฉายไปทำไม มันจะเกิดความมืดจะไม่เห็นอะไรเลยผมอยากจะให้ดูวิดีโอเหลือเกินแต่ว่าพอดีมันฉายไม่ได้แล้วเราจะเห็นว่าความมืดแล้วก็ควันนี่ค่ะปุ๊บคนเนี่ยตายเพราะควันเพราะการพิษนะครับเราจะได้เห็นภาพ ทางออกนะครับให้ต้องศึกษาไว้ว่า exit เนี่ย เขาเรียกว่า exit อันเตริส exit exit ประตูเปิดปิดนะที่เรียกว่าทางออกทางออกฉุกเฉิน exit นะครับ อยู่ที่ไหนบ้างครับจะต้องสำรวจตรวจตราไว้ นะครับเพราะมันเกิดความมืดขึ้นมาแล้วท่านจะมองหาทางออกไม่เจอเลยนะครับท่านก็จะต้องสังเกตดูว่านี่คือ ทางไปนะครับทางไปพอเห็นทางนี้แล้วใช่แล้วทางออกถูกไหมครับคุณเอ เขาจะมีไว้และอะไรนี้จะติดตลอดเลยทำไมเขาต้องติดไฟไว้ตลอดเพราะเขากันอัคคีภัยที่เกิดขึ้นแล้วมันจะต้องมีไฟตรงนี้บอกทางให้เรามืดแล้วครับควันกะฟุ้งตอนนั้นท่านจะทำอะไรไม่ได้เลย แล้วไฟไหม้เนี่ยเกิดกลางคืนนี่เป็นไงฮะ จบเลย หนีไม่ได้นะครับมันมืดหมด การแก้ไขก็คือหนึ่งมีไฟส่องสว่างไว้มีป้ายบอกทางอันที่สองก็คือถ้าโรงพยาบาลแม่สอดเขาจะมีการซ้อมแผนยามค่ำคืน นะครับการซ้อมแผนยามค่ำคืนจะบอกให้เรารู้ว่า เมื่อมันเกิดภาวะกลางคืนเนี่ยเราจะหนียังไงเราจะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยอย่างไรนะครับรวมถึงนะครับท่านต้องจินตนาการไปนะครับอย่างที่ว่าเราเดินถึงบ้านเรานะ อันนี้ออกจากห้องอีพ่อไปแล้วนะครับ อันนี้ออกไปนี่ห้องคนใช้เอาไม่ได้ เอานี้ไปเป็นยามประตูถ้าออกนี้ไปห้องน้ำ ถ้าต้องจินตนาการอย่างนี้เผื่อว่า เราช่วยตัวเองไม่ได้เราจะให้มันมืดหมดอ่ะเราจะออกยังไงเราก็ต้องหาจินตนาการภายในองค์กรของเรานะว่าเราเดินชั้นสองอ๋อห้องนั้นเป็นห้อง first station หลังจากห้อง first station เป็นห้องที่เว้นหลังห้องที่เว้นไปก็เป็นห้องดูเลหลังจากห้องดูเลมาถึงบันไดบันไดก็ตรงนี้เห็นไหมเราก็นึกออกนะครับตอนนี้เราจะลงได้ไม่รู้จะปานตรงไหนนี่มันก็ไปไม่ถูกนะ